สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มา สิบ อันดับพระลึกลับนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนะครับหนังสือนะครับอาจารย์วิรัตท่าประจันนะครับนะพระลึกลับกินตับทั่วไทยซึ่งผมได้เปิดดูนะครับวันนี้ก็มีพระลึกลับหลายรุ่นที่อยากให้ เอฟ ซี นะครับได้ชมกันนะครับนะถ้าใครเจอตามบ้านรับประกันเลยว่าไม่รู้จักแน่นอนว่าเป็นพระอะไรนะครับไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับอันนี้จะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับพิมพ์เล็บมือนะครับหลวงพ่อคำวัดอมรินทรานะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับนะจะมีหลากหลายโซนเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อดำเนื้อน้ำตาลนะครับนะส่วนใหญ่ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์พระพุทธนั่งปางมารวิชัยอยู่ในซุ้มไข่ปลาครับด้านหลังจะเป็นลักษณะรอยจานนะครับมีทั้งจานและหลังเรียบนะครับสวยๆองค์หนึ่งหลักแสนเลยนะครับแบบนี้นะครับนะ อันดับที่สองครับอันนี้จะเป็นพระผงสมุชุ่มวัดอมรินทร์นะครับนะก็อยู่แถวใกล้ๆกับศิริราชนะครับนะกรุงเทพมหานครนะครับพิมพ์จะเหมือนกับพระผงปีรันเลยนะครับนะแต่จะเป็นรูปเหมือนเป็นพิมพ์น้ำมันนะครับนะเป็นองค์พระนั่งสมาธิมีปกโพนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆอันหนึ่งหลักหมื่นนะครับแบบนี้ อันดับที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่เดินหนนะครับเป็นพิมพ์แต่งโดยอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับเป็นคนแต่งแต่งเป็นรูปเหมือนปู่เดินหนนะครับนะประมาณปีสองห้าหนึ่งกว่านะครับนะจะออกเป็นเนื้อนวะผิวไฟนะครับนะแบบนี้ผมเชื่อเลยว่าหลายท่านไม่เคยเจอนะครับสวยๆองค์หนึ่งหลักแสนนะครับแบบในคลิปนี้นะครับ อันดับที่สี่ครับนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อกวนอูนะครับจะสร้างในปีสองห้าศูนย์สามเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบในรูปนี้นะครับนะซึ่งด้านหน้าจะเป็นรูปภาษาจีนนะครับส่วนด้านหลังจะเขียนว่าวัดสมณะนำบริหารนะครับสวยๆนะครับนะองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับสร้างน้อยมากนะครับนะ อันดับที่ห้าครับอันนี้ก็เป็นเหรียญชินราชวัดทองนพคุณนะครับปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับว่ากันว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนะองค์ด้านหน้านะครับจะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ทรงเสมามีหูนะครับด้านหน้าจะเป็นองค์รูปเหมือนพระพุทธชินราชส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังยันไม่มีบอกอะไรเลยนะครับแบบนี้เป็นวัดทองนพคุณสวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับนะ อันดับที่หกเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นเหรียญชินราชนะครับนะเป็นหล่อชินราชหลวงพ่อเจิมวัดวัดป่าโมกวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับก็จะเป็นประมาณปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับลักษณะจะคล้ายกับอันดับที่ห้าเลยนะครับตัวหนังสือจะต่างกันและพิมพ์จะต่างกันนะครับนะเป็นทรงเสมาหล่อมีหูในตัวนะครับนะสวยๆอันนึงก็หลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับ ต่อมาครับอันดับที่เจ็ดครับกิ่งณปัดตลอดนะครับนะหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับจะสร้างในปีสองสี่แปดสี่จะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองอมเขียวนะครับเป็นพระนั่งมารวิชัยนะครับเป็นทรงพระกริ่งทั่วไปด้านหน้าจะเป็นลักษณะบัวคว่ำบัวหงายส่วนด้านหลังนะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังจะตอกโค้ดเป็นโค้ดณปัดตลอดนะครับนะใต้ฐานจะมีการบรรจุกิ่งหรือบางองค์พิเศษอาจจะมีตอกโค้ดตรงใต้ฐานก็มีนะครับนะสวยๆองค์หนึ่งหลายๆหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับ อันดับที่แปดครับ อันนี้เรียกว่าชุดเรียกลาภหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนะทรงนะครับจะเป็นลักษณะรูปเหมือนนะครับมีทั้งพิมพ์พุทธกวักพิมพ์ศิวลีนะครับนะมีพระอยู่สามองค์นะครับนะจากวัดจะเป็นลายฉนุกแบบนี้เลยนะครับมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อทองคำสวยๆอันนึงหลักหลายๆแสนถึงหลักล้านส่วนเนื้อนาคหลายๆแสนเนื้อเงินองค์หนึ่งหลักแสนชุดหนึ่งนะครับสวยๆคมๆมีทั้งแบบรูปเหมือนปั๊มและแบบหล่อขอให้สวยแชมป์ๆราคาเท่ากันหมดนะครับนะ อันดับที่เก้าครับอันนี้จะเป็นสมเด็จรุ่นแรกนะครับอาจารย์เทพสารีบุตรนะครับปกติเราจะคุ้นเคยแต่พวกเป็นพระกริ่งนะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จรุ่นแรกของท่านนะครับลักษณะฐานนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนฐานคาโต๊ะนะครับนะครับนะมีเม็ดมวลสารสีขาวผสมอยู่เยอะๆแบบนี้นะครับสวยๆอันหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับนะ อันดับสิบครับผมอันนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งนวหรคุณรุ่นแรกปี สองห้าศูนย์หนึ่ง กิ่งอันดับต้นๆของอาจารย์ไสวสุมโนนะครับวัดลาดนัดดาจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับอาจารย์ไสวได้สร้างพระกริ่งแต่งเยอะมากๆโดยกริ่งที่เป็นที่รู้จักของนะครับนักสะสมเซียนพระก็คือกิ่งนวหรคุณนะครับรุ่นแรกนะครับสวยๆนะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับจะเป็นลักษณะเนื้อนวะมีการตอกแต่งเม็ดประสบองค์พิมพ์พระนะครับเป็นลักษณะริ้วจีวรหรือเป็นลักษณะบัวนะครับนะนะครับทั่วองค์พระนะครับนะนะครับสวยๆหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับสร้างแค่ห้าสิบแปดองค์เท่านั้นนะครับแบบในรูปจดจำให้แม่นเผื่อท่านไหนไปเจอนี่ก็คือสิบอันดับนะครับพระลึกลับใครที่มีพระนะครับลึกลับหรือพระไม่รู้ที่ไงนะครับลองส่งมาดูกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้เอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ